สำหรับหมายเลข 24 นะครับสุรไทยแช่มทรัพย์นะครับมาทำเวลา qualify เมื่อวานนี้สุดยอดเลย
แม่ เป็น 1:29.067 เป็นเวลาที่ดีทีเดียวนะครับเป็นเวลาที่ดีทีเดียว
ครับและอันดับที่ 2 นะครับตุ๊ตู่ครับหมายเลข 54 ณัฐวุฒิรุ่งกิจสวัสดิ์ครับ
แต่ที่แน่วันนี้มีคนเปลี่ยนชื่อด้วยเจ้าเค้กพงศ์พิรักษ์คณคุปเปลี่ยนเป็นพันชนะกุลโลชลาลัยนะครับเจ้าเค้ก
ครับ หมายเลข 79 นะครับ
หมายเลข79เปลี่ยนชื่อแล้วชื่ออาจจะไม่คุ้นหูแต่บอกไว้ก่อนว่าเป็นเจ้าเค้ก
ครับ ครับพงษ์พิระคัตนคุปนะครับชื่อเดิมนะครับ
นั่นแหละนั่นแหละ
แล้วก็อัน
เรามาดูกันนะครับบิ๊กบอสจะสตาร์ทแล้ว
ไปแล้ว
ออกแล้วออกแล้ว
ไปแล้วครับ โอ้โห
บอสครับออกมาแล้วครับ
ขวาสุด ขวาสุด
เรามาดูในโค้งแรกวันนี้เจ้าออยมาแรงซะด้วย
ขวาสุดครับขวาสุดหมายเลข 79 ครับพันชนะกุลโรจน์ชลาลัยนะครับ
เอาละเอาละ
โอ้โหไปได้ดีด้วยนะครับป้าอ้าวตอนนี้สุรไทยแช่มทรัพย์นะครับอยู่อันดับที่ 3 นะครับ อ้าวอย่างนี้เกมอย่างนี้มันแน่ครับตุ๊ตู่ครับมันแน่ครับ
ผม ตอนนี้ผมว่าบอกแล้วว่าประวัติจานวุฒิขวาสุดนะประวัติจานวุฒิ
ครับไปแล้วครับประวัติยานวุฒิยานขึ้นมานำสุรไทยแช่มทรัพย์นะครับไล่เลียงกันไปครับตอนนี้นะครับ
เอาละ
โอ้โห อ้าวเดี๋ยวดูความเก่าของสุรไทยแช่มทรัพย์จะเดินคันเร่งขึ้นไปเบียดนะครับขึ้นไปเบียดแล้วก็แซงอันดับที่ นำอยู่ได้หรือไม่นะครับ
อย่าลืมนะครับว่าวันนี้เป็นสนามที่ 7 นะครับ
ครับ
ด้วยการแข่งขันของเรามีระดับโมโนคอร์โลกทำการแข่งขันทำให้เราร่นการแข่งขันวันพรุ่งนี้จะเป็นสนามที่
ครับพรุ่งนี้ก็จะมีการถ่ายทอดสดด้วยนะครับ
8 เราถ่ายทอดสด เวลาเดิมนะครับติดตามชมกันนะครับ
เวลาเดิมครับ ติดตามชมกันได้ครับช่อง Motorsport TV นะครับจานต้ม
วันนี้
IPM ช่อง 108 นะครับก็ติดตามชมกันได้ความตื่นเต้นเร้าใจณสนามไทยแลนด์เซอร์กิตนครชัยศรี
ก็คงจะ
ชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่ครับ
ไทยแลนด์เซอร์กิตนะครับชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่ตอนนี้มองไกลๆก็รู้นะครับประวัติจานวุฒิครับ มาในตำแหน่งที่ 1 ครับตอนนี้ออกเป็นผู้นำมาแล้วนะครับ
ประวัติยานวุฒิ
แล้วก็
ว่าอย่างนี้สนุกแน่ครับตุ๊ตู่ครับ
ตำแหน่งที่2ครับมา
ถ้าเกมอย่างนี้ผมว่าสนุกแน่นะครับสุรไทยแช่มทรัพย์นั้นไม่ยอมแน่ หลังจากที่เป็นผู้นำมาตลอดนะครับตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นประวัติยานวุฒิขึ้นมานำนะครับตามมาด้วยสุรไทยแช่มทรัพย์ครับ หมายเลข 24 นะครับ
เวลาของการ qualify ของสุไทยนั้นดีนะครับ
มาแล้วมาแล้วครับอ้าวไม่ใช่ครับทศตู่ครับ
อยู่ในตำแหน่งที่ มาแล้วแซงแล้วบอลนะแซงไปแล้ว
ตอนนี้เรามองนะฮะจากรอบแรกที่ผ่านมาเป็นคาสุโตะซาโน่นะครับขึ้นมาแรงเลยนะครับ
ใช่เปล่า
ใช่ครับนี่ครับคาสุโตะซาโน่ตามมาด้วยประวัติยานวุฒิสุรไทยแช่มทรัพย์แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับเราดูจากจอมอนิเตอร์นะครับตอนนี้สุรไทยแช่มทรัพย์ขึ้นมานำ
ในจอของเรานี่ หมายเลข24นะครับสำหรับสุไทยแชมป์ซับ
ตามมาด้วยประวัติยานวุฒินะครับ
แสดงว่าใส่
เอาละครับตอนนี้สุรไทยแช่มทรัพย์นะครับมาแล้วครับจรวด ทางเรียบของจังหวัดนครปฐมนะครับที่บ้านเกิดอยู่นครปฐมครับสุรไทยแช่มทรัพย์บ้านอยู่ดอนตูมตอนนี้ทำได้ดีแล้วนะครับขึ้นมานำเป็นอันดับที่1นะครับตามความคาดหมายของท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ตามความคาดหมายของ แฟนคลับของสุรไทยแช่มทรัพย์นะครับ ตอนนี้ขึ้นมานำเป็นอันดับที่1ตามมาด้วยประวัติยานวุฒิครับหมายเลข 95 หมายเลข 95 นะครับประวัติยานวุฒิฮอนด้าเอลสมาร์ทสปอร์ตสิงห์ CCL ตอนนี้ เกมการแข่งขันนั้นสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับตอนนี้เราทำการถ่ายทอดสดจากสนามไทยแลนด์เซอร์กิตนครชัยศรีนะครับ กับเกมการแข่งขัน ในรุ่นแรกนะครับ ในการถ่ายทอดสดนะครับ Sport Production 250 cc นะครับ โอ้โหยืดแล้วครับ ยืดแล้วครับตอนนี้ครับหมายเลข24ครับสุโขทัยแช่มทรัพย์ ตอนนี้นำขึ้นไปแบบยาวสักยาวพอสมควรแล้วนะครับตามมาด้วยหมายเลข95ประวัติยานวุฒินะครับ
สงสัยจะรีบไปซักผ้า
สงสัยจะรีบไปซักผ้าหรือเปล่า
โอ
โอ้โหสุโขทัยแช่มทรัพย์นะครับ
้
NJTIC Honda Racing นะครับนี่
ยาวเลยใช่ไหม
โอ้ไปแล้ว
ยาวไปเลย
สนามนี้ไม่ผิดหวังแน่เพราะดูแล้วเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์สนามนี้พร้อมนะครับทีมงานช่าง mechanic นี่โอ้โหเตรียมเนื้อเตรียมตัวมาอย่างดีสนามที่แล้วนั้นพลาดไปนิดนึงก็บอกว่าตัวชาร์จไฟของในรุ่นเนี้ย ไม่ชาร์จไฟเข้า
อ๋อ
แล้วก็การเดินคันเร่งก็เลยสะดุดไป
แผงชาร์จเหรอ
ครับก็มีปัญหานะครับสนามนี้ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับก็ตอนนี้ผ่านไปแล้ว2รอบสนามสุรไทยแช่มทรัพย์นั้นทำเวลาต่อรอบไว้ครับคุณตุ๊ตู่1นาที
อ๋อ
28.285 นะครับ
ในขณะที่ประวัติยานวุฒินะครับ1นาที 29.050 เป็นเวลาที่ดี ค่อนข้างที่จะบอกว่าประวัติยานวุฒิเนี่ยเกือบ1วินาทีเลยนะ
ครับ ใช่ครับแล้วก็ตามมาด้วยหมายเลข54ครับเจ้าออยนะครับณัฐวุฒิรุ่งกิจสวัสดิ์1นาที 28.995
เวลาเหนือกว่าประวัติยานวุฒิแต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ที่3อยู่นะครับ
ยังอยู่ที่ 3ครับแต่เมื่อวานนี้ qualify มาเป็นอันดับ2เดี๋ยวเราดูกันครับการขับขี่ในวันนี้นะครับเมื่อวานนี้ qualify กับวันนี้ไม่เหมือนกันนะ ผมขอบอกครับ
แต่ก็เป็นข่าวดีนะครับในการแข่งขันครั้งนี้นะครับโดยเฉพาะวันนี้เราได้ยินข่าวดีจากท่านนายกสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย
ครับ
กับสุพรรณบุรีมอเตอร์สปอร์ตแลนด์
เราจะมีสนามคู่สนาม
คู่กัน
สนามคู่กับสนามไทยแลนด์เซอร์กิตพอมีการแข่งขันเนี่ยเราก็จะมีการโยงใยไปแข่งที่จังหวัดสุพรรณบุรีด้วย
สนามคู่แฝด แต่ที่แน่ๆนะครับ Two Wheel Network นั้นเราก็มีเครือข่ายโยงใยเหมือนกัน
ครับ
อย่างเช่นการแข่งขันมอเตอร์ครอสนะครับในเสาร์21 22 นะครับกับฟิลและซิ่งยับอีสานสนาม 8 สนามปิดท้ายสนามบ้านห้วยบงอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับโดยสร้างสนามโดยสยามเทียนเจริญผล
ครับ
นะครับจัดโดยพี่ต่อยกายสิทธิ์สุคนธรัตน์และลุงแจนด่านขุนทด ก็ไปพบกันได้นะครับ
ครับที่โคราช นะครับ
ด่านขุนทด
ด่านขุนทดนะครับในวันที่
สนามบ้านห้วยบงครับ
21 22 พฤศจิกายน
ครับแข่งวันที่ 22 ครับ
เลยวันลอยกระทงมาแล้วสิ <laughs> หรืออยู่ในช่วงวันลอยกระทง
พฤศจิกา
พฤศจิกาไง เอาละครับการแข่งขันตอนนี้ที่ท่านผู้ชมที่ติดตามจานส้ม IPM ช่อง มอเตอร์สปอร์ตทีวีนะครับช่อง 108 นะครับการถ่ายทอดสดจากสนามไทยแลนด์เซอร์กิตกับเกมการแข่งขัน FMSCT Thailand Road Racing สนามนี้เป็นสนามที่ 7 นะครับกับการแข่งขันในรุ่น Sport Production 250 cc
แล้วก็ขออีกนิดนึงนะครับในสัปดาห์หน้าหลังจากวันพรุ่งนี้เราชมสนามที่ 8 นะครับในสัปดาห์หน้า
ครับ สัปดาห์หน้าก็จะมีการแข่งขันรายการ
การแข่งขันซูเปอร์คอร์ส FMSCT Supercross Thailand Championship
ครับแล้วก็ยังมี
สนามที่ 8
ครับแล้วอีกหนึ่งรายการครับที่สนามไทยแลนด์
R2M Thailand Championship
R2M
R2M Superbike Thailand Championship
นะครับ ครับผม
นะครับก็ตรงกันพอดีเลยเดี๋ยวบิ๊กบอสอยู่ที่นี่
ตรงกันพอดี ผมไปสุพรรณบุรี
<laughs>
<laughs> ตอนนี้
เอาละครับ การแข่งขันยังดำเนินอ้าว
อ้าว อันดับที่3ครับตุ๊ตู่ตอนนี้ตำแหน่งที่3ครับนักแข่งจากแดนอาทิตย์อุทัยนะครับคาสุโตะซาโน่
มาแล้วใช่ไหม
หมายเลข 98ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 3แล้ว1นาที
โอ้
28.705 โอ้โหเวลาเริ่มดีขึ้นนะครับดีกว่าประวัติยานวุฒิอันดับที่2ด้วยซ้ำไปนะครับมา
ในการแข่งขันครั้งนี้ต้องขอบคุณรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเครื่องดื่มสิงห์ PTT ลูบิแคนยางรถจักรยานยนต์วีลับเบอร์ โชคอัพแกซี่ยางรถจักรยานยนต์ IRC Thailand Circuit Motorsport TV
ครับ
พร้อมทั้งขอบคุณสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยและการกีฬาแห่งประเทศไทยด้วยครับ
ครับผมนี่คือผู้ให้การสนับสนุนนะครับที่ ให้เรามีเกมการแข่งขันแบบนี้นะครับแล้วก็ส่งภาพสวยๆนี้ให้กับท่านผู้ชมนะครับขอบคุณทีมงานจานส้ม IPM ด้วยนะครับมาวันนี้ทีมงานมากันเพียบพร้อมเลยแล้วก็เก็บภาพสวยๆบรรยากาศของสนามไทยแลนด์ในช่วงนี้เป็นในช่วงปลายฝนต้นหนาว
ก็สังเกตอยู่นะครับทีมงานจานส้มตอนนี้รู้สึกหล่อขึ้นทุกคนเลยนะ
ทุกคนเลย
โอ้โหเคร่งเครียดแต่ว่าหน้านี่ใสปิ๊ง นะเพราะอากาศมันเย็นขึ้นมาก
ครับอากาศเริ่มจะเย็นแล้วนะครับยังไงท่านผู้ชมก็ดูแลสุขภาพด้วยโดยเฉพาะ
อ้าว อ้าว
เจนุช
นั่นแหละเจนุชเหรอ
น้าแหลมเจนุชดูแลสุขภาพด้วย
ดูอยู่หรือเปล่า
น่าจะชมอยู่นะครับ
สูสีนะ
ครับ
สูสีกับ ธัญพรนะ
เจนาตาลี
สูสีกันคุณสูสี
ฮะ
คุณสูสี
อ๋อก็เป็นพี่เป็นน้องกันนะ
<laughs> เอาละครับในนี้ต้องบอกว่าประวัติยานวุฒินะครับตำแหน่งที่สองนี่แกเหนียวเหมือนกันนะครับ
เหนียวครับเหนียวครับเพราะว่าคาสุโตะซาโน่นี่จะสอดแทรกขึ้นมานี่ประวัติยานวุฒิ
แล้วออยผมไปไหนอ่ะออยอ่ะ
ยังปิดลายอยู่
ออยผมไปไหนอ่ะ
ณัฐวุฒิ รุ่งกิจสวัสดิ์ตอนนี้ตกไปอยู่อันดับที่4แล้ว
โอ้
อันดับที่ 5อันดับที่ 5
คัตสุโตะ คัตสุโตะ คัตสุโตะจากอันดับที่เท่าไหร่
คาสุโตะจากอันดับที่5ที่6นะครับตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 3แล้วนะครับ
โอ้โห อ้าว
ล้อกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้
นี่คัตสุโตะนะถ้าเจอยูโตะนี่ยิ่งกว่านี้อีก
ยูตะ
ยูโตะ
ยูโตะ
นี่ไปจะไปยูตะอย่างเดียวเลย
ก็เห็นยูตะเขาการขับขี่ของเขาผมติดตามชมไง
อันนั้นมันวิบาก
เขาขี่ได้ร้อนแรงเราก็คิดถึงว่ายูตะ
อันนี้เราพูดถึงยูโตะคนพี่
อ๋อยูโตะกับยูตะ
คัตสุโตะเนี่ย
อ๋อไม่ใช่นะ
<laughs> จะไปยูตะอย่างเดียวเลย
เพราะว่าแฟนคลับ
อันนี้เขามีคัตสุโตะซาโน่กับยูโตะซาโน่
เอาละครับนี่
อ้าว
เป็นภาพที่จับให้กับท่านผู้ชมนั้นได้ชม
ตำแหน่งที่สองนี่เหนียวนะประวัติจารย์วุฒินี่ไม่ธรรมดานะ
เหนียวมาก ยังปิดลายอยู่นะครับโอ้โห คาสุโตะซาโน่ชิดเข้ามาครับว่า
คัตสุโตะติดแล้วครับที่ติดแล้วครับ
ติดแล้ว
คัตสุโตะจากการ qualify มาในตำแหน่งที่6ขึ้นแล้วบิ๊กบอสตีคู่ขึ้นมาแล้ว
ทางตรงครับ
เอา เอาดูกันไป
ดูกันไป
ดูกันไปครับตีคู่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วด้วย
ขึ้นยัง
ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยโอ้ยเข้า
ขึ้นแล้วด้วยพลิกรถก่อนด้วย
power slide ครับมาสไลด์เล็กน้อยด้วยเมื่อกี้
พลิกรถก่อนนะครับเอาแล้ว
มี power slide เข้าด้วยนะครับ
ครับ เอาละทีนี้ปัญหาเกิดสำหรับประวัติยานวุฒิแล้วจะไล่ขึ้นไปติดได้หรือเปล่านะครับสำหรับคาสุโตะซาโน่นักแข่งแดนอาทิตย์อุทัย
ไปแล้วครับ หมายเลข 98 ยาวมาเลยครับสำหรับฮัสโตซาโน่ฮานาวิลเบอร์ YSS Side by Side จอเจริญยนต์ทีมครับนี่ครับสมชายดีโทนครับช่างของเขาแล้วครับกับคุณพ่อแม่มองเห็นแล้วครับเมื่อกี้นี้
โอ้โห
ช่างนี่สมชายดีโทนนะ
ครับ
Side by Side ให้การสนับสนุน
โอ้โห
ของณัฐพงษ์แสงสว่าง
นะ นั่นแหละ
เจ้าของเขา
ใช่เหรอ
หุ่นเหมือนกันเลย เหมือนพี่ก๊อตอ่ะ
เอาละครับ <laughs>
<laughs>
ก็ท่านผู้ชมที่ติดตามชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ
แม่ไม่น่าเชื่อนะเมื่อกี้นะโอ้โหคาสุโตะซาโน่นี่ขึ้นแบบ
ก็ได้
พอถึงโค้งนี่ power slide ฟ้ามีสไลด์เล็กน้อย
ครับ
โอ้เข้าแรงเข้าแรง
ก็ ประวัติจารย์วุฒิตอนนี้ต้องมาเป็นผู้ตามแล้ว แล้วก็
สายจะลำบากแล้วดิเรา
ไม่แน่นะตุ๊ตู่นะไม่แน่นะครับตอนนี้ยังติดอยู่นะครับยังติดกันอยู่นะครับยังไม่แน่ เพราะว่าประวัติจารย์วุฒินั้นก็จะมีความเก่าเหมือนกันนะครับในการขับขี่ในรุ่นนี้นะครับไม่ธรรมดาเช่นกันสำหรับประวัติจารย์วุฒิ เหลือเวลาอีก
เดี๋ยวการแข่งขันอีก5รอบสนามเชียว
เหลือการแข่งขันอีก5 รอบสนามนะครับ
โอ้ย แบบนี้ยังได้ลุ้นยังได้ลุ้นครับ วันนี้สนามไทยแลนด์เซอร์กิตของเรานะครับชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่บรรยากาศตอนนี้แหมเมื่อกี้พิธีเปิดนี่แดดออกนะ
ครับ
พอตอนนี้แล้วโอ้โหเริ่มครึ้มมาเชียร์
ครับ
เขาบอกว่าฝน 30% ของพื้นที่ในภาคกลาง
แต่ผมว่าวันนี้ฝนคงจะไม่ตก
ใช่ไหม 30% เราอยู่ใน 30% หรือเปล่า
นี่ตอนนี้กล้องของจาน IPM นะครับทีมงานจานส้ม IPM ไปจับอยู่ที่ภาพของอันดับที่2และอันดับที่3นะครับ
คาสุโตะซาโน่และประวัติยานวุฒิครับตำแหน่งที่2และตำแหน่งที่3ตำแหน่งที่4ตอนนี้เป็นเจ้าออยณัฐวุฒิรุ่งกิจสวัสดิ์และก็ที่5ของวรพจน์เนียมสุคนสกุลที่6เป็นของพัฒนากุลโลชลาลัยไม่น่าเชื่อเลยครับว่าเจ้าเค้ก แม่ ทำไมหล่นไปที่6 ดูเวลาต่อรอบก็ยังอยู่ใน
ครับ
129.366 นะครับ โอ้โหแต่ว่าที่1นี่ 128.283 นะครับเกือบ1วินาทีเศษเลย
หนึ่งวิในการขับขี่
โอ้ก็ยิ่งห่างเลยแบบนี้
อย่างนี้นะครับโอ้โหไม่ธรรมดามันเหนื่อยนะ
เหนื่อยไหม
มันเหนื่อยนะครับแล้วก็ดูความสามารถหรือว่าในการขับขี่เขาเรียกว่าความเก๋าของสุรไทยช่ำทรัพย์นี่หล่อเลย
ดูนะครับ
นำแบบยืดยาวๆเลย
เอ้าแซงกันตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วพี่ก๊อตมัวแต่คุย
ก็หมวกกล้องไปจับอยู่ครับเมื่อกี้กล้องจับมาแล้วขึ้นมาแล้วครับสำหรับ หมายเลข 95 นะครับประวัติยานวุฒิขึ้นคันสโตซาโนมาแล้ว
เมื่อกี้มัวแต่มองอ่านเวลาอยู่บิ๊กบอสก็ไม่ได้บอกเลย โอ้โหเขาแซงกันเมื่อไหร่เมื่อกี้มีภาพช้าป่ะอ๋ออยู่โค้งนั้นเหรออ๋อมีภาพช้าเดี๋ยวจัดให้ใช่ไหม
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
เอาโอ้คาสุโตะซาโนเสียบขึ้นมาแล้ว
คาสุโตะซาโนเอาคืนอีกแล้ว เอาคืนอีกแล้ว
เอาละครับ ยอมกันที่ไหน ยอมกันที่ไหนครับ
ตำแหน่งที่สองตำแหน่งมาเราตอนนี้ก็มาจับอยู่ที่อันดับ2และอันดับ3นะครับ
2กับ 3เนี่ย คาสุโตะซาโนเอาคืน
เอาคืนแล้วเดี๋ยวพออีกโค้งหนึ่งก็ประวัติยานวุฒิเอาคืน
ดู บิ๊กบอสดูลีลาการขับขี่คาสุโตะนะดูคล่องแคล่วว่องไวในขณะที่ประวัติยานวุฒิดูนิ่งๆนะ
นั่นนะ ครับ นิ่งๆครับนี่กดคันเร่งแล้ว
อ้าวทางตรงสูสีเอา
ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว
สูสีเอา
สูสีแต่ใครจะเข้าลายในก่อนแน่
สูสีรถเท่ากันอ่ะ ใครจะยกลึกกว่ายกลึกกว่าเหรอ
ยกแล้วคาสุโตะซาโน
ยกลึกกว่าไหม คาสุโตะโดนไปอีกหนึ่งครั้ง
คาสุโตะซาโนยกคันเร่งก่อน
โค้งเดียวโค้งเดิมป่ะโค้งเดิมป่ะโค้งเดิมเลย
โค้งเดิมเลย
อ๋อต้องไปหัดแก้ทางใหม่
ครับ
แก้ทางใน
เฮ้ย ต้องไป
โอ้ประวัติยานวุฒิขึ้นมาแบบสวยๆยกลึกเข้าในได้กว่าดูคาสุโตะนี่ยังไม่นิ่งนะ
ยังครับ
ยังไม่นิ่งเหมือนประวัติยานวุฒิประวัติยานวุฒินี่
แต่ตอนนี้คาสุโตะซาโน่เนี่ยขับขี่ในสนามไทยแลนด์สกิงของเราเนี่ยหลายสนามแล้ว
ไปแบบนิ่งๆ
แล้วก็เริ่มจะดีวันดีคืนนะครับสำหรับคาสุโตะซาโน่นักแข่งไทยเราจะประมาทไม่ได้เลยนะครับสำหรับนักแข่งแดนอาทิตย์อุทัยคนนี้นะครับชิดเข้ามาอีกแล้วครับชิดเข้ามาอีกแล้วตุ๊ตู่
โอ้ เอาอีกแล้ว ประเทศไทยเรากับญี่ปุ่นนี่รู้สึกว่าสูสีกันเนาะ
เหลืออีก3รอบสนามเท่านั้นนะครับ3รอบสนาม
แม่สวดไอแชมป์ซับนี่หล่อแล้ว
สบายเลย
แข่งรถเสร็จเที่ยวนี้สงสัยแต่งงานเลย
จริงนะฮะเราก็
<laughs>
ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องเขาด้วย ที่จะใช้ชีวิตคู่อย่างเรียกว่าอย่างมีความสุขนะครับ
ฮะ
ตอนนี้ทางชลบุรีเป็นไงบ้างตุ๊ตู่
ที่ไหนนะ
บ้านทางชลบุรี
ชลบุรีเหรอพัทยาเหรอ
แฟนคลับของคุณเป็นไงบ้าง
อ๋อนั่นแหลมเจนุชเหรอ ไม่รู้ดิ
ไม่ work อ่ะ
work อ่ะ
ผมเจนุชเขาชอบว่าพี่ว่าไม่ work ไม่ work
<laughs>
เดี๋ยวเจอสุพรรณบุรีเดี๋ยวดูใหม่
ไม่รู้อ่ะงอน
ฮะเดี๋ยวให้สนิมหลุดก่อนแล้วเดี๋ยวรู้จัก มั่นใจหลักก็เดี๋ยวรู้จัก
เดี๋ยวรู้จักบิ๊กบอสใช่ไหม
<laughs> รู้จักบ้านหนองชะอม
อะไรเราจะอมอะไร
บ้านหนองชะอม
อะไรสองพี่น้องเหรอ
ขายก็ต้อง ขาย กระท้อน
กระท้อนเนี่ย โฆษณากันร้านกระท้อนอย่างเดียวเลยนะสองพี่น้อง
ใช่ไหม ผมดูเทปแล้วก็สนุกดี
นครนายกนะ เอาแล้วครับตอนนี้ มาคาสุโตะซาโน่ เหนียวแน่นนะ ก็หลังจากที่
แรงไหมแรงนะ
คาสุโตะเนี่ย
ร้อนแรงขึ้นมาอีกแล้วคาสุโตะขึ้นมาแล้วนะครับ
เฮ้ย
ปิ๊งมาแล้วปิ๊งมา
ติงมาแล้วใช่ไหม ติงไงติง
ปิ๊งมาแล้ว
อ๋อนาที
อ๋อ
ช่างที
นาทีอยู่ที่ไหนอ่ะชมอยู่ที่ไหนนาที
นาทีจันทร์ลาม
อ๋อ
มาขอบคุณเรื่องรับเวรรับแอดเวร
อ๋อ
ไม่ใช่เจ๊แหลมติ้งมา เจ๊แหลม
เอาละครับตอนนี้ที่นำอยู่เป็นหมายเลข 24 นะครับสุหไทยแช่มซับนะครับ ก็ถือว่าความเก่าของสุหไทยแช่มซับนี่สุดยอดเลยนะครับสังกัดทีม NJT IRC Honda Racing นะครับส่วนอันดับที่ 2 เป็นของคัตสุโตะ ซาโน่นะครับหมายเลข 98 คัตสุโตะซาโน่ จาก Honda v l e b e r YS Side by Side ชอจรยนต์ทีม
เห็นแล้วณัฐวุฒิ รุ่งกิจสวัสดิ์หมายเลข54อยู่ในจอแล้วตำแหน่งที่4ข้ามาคนเดียว
มาณัฐวุฒิ รุ่งกิจสวัสดิ์นะครับ
ข้ามาคนเดียวครับพี่ก๊อต
ทราบ
เอาละครับตอนนี้ต้องบอกว่าในการแข่งขันนั้นสำหรับออยณัฐวุฒิรุ่งกิจสวัสดิ์เนี่ยในอันดับที่4ตอนนี้ตำแหน่งเนี่ยเริ่มเปลี่ยนอีกแล้วคาสโตซาโน่ตอนนี้โดน
โดนประวัติโดนแล้ว
มาหรือยัง เดี๋ยวดูอีกภาพหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูอีกภาพหนึ่งตอนนี้ ในตำแหน่งที่1สำหรับสุไทยแจ่มซับนี่ยาวมาเลยใช่ไหมน้องหญิง
ยาวมาแล้วนะครับ
ยาวเลยใช่ไหมพี่บอลรีบไปซักผ้า มาแล้วครับรอบสุดท้ายสำหรับเจ้าบอล
เหลืออีก
สุหทัยแช่มทรัพย์ครับ ในขณะที่ตำแหน่งที่2ประวัติยานบุตรกับ คาสุโตะซาโน่ทางตรงตีคู่ขึ้นมาอีกแล้วพี่บอล
คาสุโตะซาโน่
ตีคู่ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาได้หรือเปล่า
อ้าวเจ้าออยครับอยู่ในตำแหน่งที่4เหมือนเดิมครับ
โอ้โหยังปิดได้ครับยังปิดได้สำหรับประวัติการวุฒิยังปิดลายได้ คาสุโตะซาโน่ตอนนี้นะครับตำแหน่งเปลี่ยนนะครับมาเป็นประวัติการวุฒิขึ้นมาอยู่อันดับที่2นะครับส่วนคาสุโตะซาโน่นั้นู
ด พี่ก๊อต
ตกไปอยู่อันดับที่ 3โอ้
โอ้โหรอบสุดท้ายด้วยเอาละประวัติยานวุฒิเต็มที่แล้วครับ
ยมา เกือบไป ประวัติการวุฒิลดสะบัดเล็กน้อยนะครับเกือบไป
อ้าวเข้าไหลแบบเต็มที่เลยครับในขณะที่คาสุโตะซาโน่จะพยายามเอาให้ได้ครับไปแล้วครับทางตรงฝั่งโน้นครับเข้าวงในแล้วก็ตรงขึ้นมา เอาละครับมาทางตรงผ่านมาแล้วนะครับสำหรับ โน่นแหละครับอยู่ด้านหลังสนามแล้วตอนนี้ความมันอยู่ที่ตำแหน่งที่2ที่3ระหว่างประวัติยานวุฒิและคาสุโตะซาโน่นะ
ใช่ครับเพราะว่าตำแหน่งนั้นสลับกันตลอดเลยนะครับเดี๋ยวประวัติยานวุฒิขึ้นมานำแล้วก็คาสุโตะซาโน่ตอนนี้ไล่บี้ติดขึ้นมาจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับมาโค้งนี้แหละโค้งนี้แหละเอ้าเห็นไหมครับ
โอ้ย
มา
เกือบไปเหมือนกันครับ
มีก็เรียกว่ามีสะกิดท้ายกันเล็กน้อยเอาละครับใครพลิกรถก่อน
เอาละ ตีขึ้นมา
ประวัติการวุฒิพลิกรถก่อนครับ
ยอมไหมครับประวัติยานวุฒิยอมไหมเอาครับโตซาโน่นี่ยังอ่อนอยู่นะ
น้องหญิงไม่ต้องกลัว น้องหญิงไม่ต้องกลัวเพราะว่าตอนนี้บอลเขาหล่อแล้ว
บอลยาวแล้วหนีไปซักผ้าแล้วหนีไปซักผ้าแล้ว หนีไปซักผ้ายาวไปแล้วสำหรับบอลสุไทย
เรามาดูตำแหน่งที่ 2ที่3กันดีกว่าต้นตู่สำหรับเรา
เอาแล้วครับ เสียบเสียบ
เสียบก็ยังไม่ขึ้น
เสียบแล้วจะเสียบจะเสียบ
เสียบก็ยังไม่ได้
เข้าเส้นไปแล้วสำหรับสุไทยแชมป์ซับครับ
ไปแล้วครับ
เข้าเส้นที่หนึ่งยาวเลยครับโอ้โหตามมาตามมารีบมารีบมาดูตำแหน่งที่สอง โอ้โห
เอ้า ตำแหน่งเปลี่ยนไปเลยนะครับ
โอ้คาสุโตะซาโน่เอาจนได้
คาสโตซาโน่เอาจนได้นะครับมาเอาในช่วง
ประวัติ
ทางตรงนี้เอง
โอ้ประวัติจานวุฒิตอนเข้าเส้นนี่เองนะครับประวัติจานวุฒิโดนลงมาเฉือนนิดเดียวนะครับ
ครับ โอ้โห น่าเสียดายครับ
กลับมาเลยนะครับแล้วก็มาที่เค้กเข้าอันดับที่5ครับพันชนะกุลโลจลาอะไรครับ NTT IRC Honda Racing ครับ PTT ลูบิการมอบให้ด้วยนะครับเป็นตำแหน่งที่5ตำแหน่งที่4นะครับเป็นของณัฐวุฒิรุ่งกิจสวัสดิ์ Honda PTT Challenger Think Not Shop KYT IRC YS นกจูนเนอร์ครับตำแหน่งที่3ครับมาเพลี่ยงพล้ำตอนเข้าเส้นครับสำหรับประวัติจานวุฒิครับ จาก Honda S Smart Sport สิงห์ CCL และนี่แหละครับสำหรับโฉมหน้าของนักบิดแดนสมุไรคาสโตะซาโน่ ตำแหน่งรองชนะเลิศครับ Honda วิลเบอร์ YS ไบไซชอเจริญยนต์ทีมครับและชนะเลิศครับรีบไปซักผ้า สุวไทยแชมป์ซับครับ NJT IRC Honda Racing ครับ มาน้องหญิงน้องหญิงค่อยๆแจกลูกช่วงของเราลูก ค่อยๆถือลูก ยางนะลูกโชคก็ค่อยๆยื่นนะชาลูกอย่างนั้นแหละจะได้อยู่นานๆจะได้เห็นหน้าน้องหญิงกับน้องบอลนาน
<laughs>
ๆคุณวิรวิทย์กิติมหาชัยยิ้มมาเลยครับเจอตุ๊ตู่แซวเข้าไปเนาะ
นี่ ครับรีบไปซักผ้า
รีบไปซักผ้าเพราะว่าน้องหญิงต้องทำหน้าที่พิตตี้ไง
ครับ
ขอแสดงความยินดีกับนักแข่งทั้ง5อันดับด้วยนะครับ